บายแล้ว
มันกลัวอะไรกูมีอาวุธแต่กลัวมันกลัวอะไรกูเนี่ยกลัวอะไรกูแค่วิ่งมามันก็
ไงนะที่
กลัวอะไรกลัวอะไรกูวะซาตุงไปโอซียังอะครับ
ยังอยู่
เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้นะนี่ไงนี่ไง
ควักมาแต่ตีไม่โดนก็อย่าอย่าอย่าควักมาเลยครับ
ลองหน่อยไหมล่ะ
ไม้เบสหรือไม้จิ้มฟันครับ
ให้ลองอีกแล้วเหรอครับ
ลองหน่อยไหมล่ะหน้าโรงพยาบาล
อ่าเข้ามาดิครับถ้าไม่เก่งเหมือนปากนะครับสวัสดีครับ
มาดิ
ลองหน่อยไหมครับ
daddy หนูขอต่อยหนึ่งหนึ่งกับเขาได้ไหม
ต่อยหนึ่งหนึ่งกับลูกกูเปล่ามึงอ่ะ
อืมเอาไหม
ต่อยหนึ่งหนึ่งกับลูกกูเปล่า
ต่อยหนึ่งหนึ่งได้ไหม
เป้าไหวเป้าวะ
ไปนึงครับ
เขากำลังจะขึ้นรถหนีแล้ว
ผมไม่ขึ้นรถหนีครับผมจะหนึ่งหนึ่งกับคุณครับ
เขาเกาเห็บอยู่อ่ะ
ผมจะให้ลูกน้องผมขึ้นรถรอต่างหากครับ
อืมครับขึ้นรถขึ้นรถแล้วครับ
เอ้า
ขึ้นรถแล้ว
อย่างนี้ผมไม่เล่นนะอย่างเงี้ย
มันจะขึ้นรถหนีทุกคนมันจะขึ้นรถหนีลูฟี่เอารถมันไปทิ้งดิ
เขากลัวอีกแล้วเขาไม่กล้าออกจากโรงพยาบาล
นี่ต่อยกับผู้หญิงยังไม่กล้าอีกเหรอเนี่ย
บอกเขามาต่อยกับหนูเลยถ้าเราจบไม่จบก็เนี่ยต่อยไปเลย
เออหมาป่าครับ werewolf เราบันหอนครับ
หมาวัดครับหมาป่าแล้วเอ้ยไม่ใช่อ๋อเออครับหมาป่าถูกแล้ว
เอออันนี้คุณชื่ออะไรนะครับ
ไม่คนนี้ไม่
ผมชื่อแพนด้าครับ
อะไรนะครับ
เออเลิกปากดีเลยครับคุณแพนด้า
ผมผมไม่ปากดีครับ
กลัวอะไรต่อยกับผู้หญิงหน้าโรงพยาบาลเนี่ยต่อยโรงพยาบาลต่อยในโรงพยาบาลก็ได้
นะ ถ้าถ้าเป็นคุณกับผมเนี่ยผมได้ทุกอย่างนะแต่ว่า
อ่ะมึงเดินออกมามึงเดิน
ถ้างูเห่ามาเอี่ยว
อ่ะมึงเดินมาหนึ่งเดียวกูเลยมาหนึ่งเดียวเลยคนอื่นไม่ต้องตาม
เล่นไม่รู้
อ่ะมึงมามึงมา
โอ้โห
อ๋อแล้วมาเฟียพนมเปญหายหายไปแล้วเนี่ย
มันไม่กล้าออกเฮียใจหมาชัด
เคี้ยวหมาเลยว่า
ไอ้มันอยู่ไหนอะ
เป็นไรเนี่ยโอ้ย
รอเขาเคาะจานกับลูกค่อยออกไป
กูกูกู
กลัวคือมันจะอ่อนวะเอาเร็วมามันจะได้จบมา
เปล่าเนี่ยหัวหน้าแก๊งฝั่งเนี่ยก็ยืนดูไปจะได้รู้เลยว่า ว่าใครจะแพ้แค่นั้นเองหนึ่งหนึ่งอ่ะนะเอาเปล่าสุดหล่อ
มาเดี๋ยวเลยครับมามาเฟียพนมเปญเร็ว
ผมต่อยหยงไม่เป็นนะครับผมไม่เดี่ยว
อ๋อ
ชักก็หยงไม่เป็นอ่ะ
ก็นี่ไงก็บอกแล้ว
ต่อยไม่หยงก็ได้ครับต่อยธรรมดาก็ได้ครับโอเคไหมครับ
ไม่เชิงนะครับไม่เชิง
ต่อยเชิงก็ได้ครับ
ได้ครับมา
มึงใครมึงขึ้นรถกูทำไม
มาคุมหน่อยคุมหน่อย
ไม่ต้องคุมครับยืนอยู่ตรงนี้นะครับไม่ต้องคุมครับมึงมากูสองคนครับ
ให้มันใช้ไม้เราต่อยมันยังดีกว่าอีกอ่ะแลกมาอ่ะ
มันมันแพ้ไปแล้วดิสงสาร
ไม้ใช้ไม่เป็นเอามาขายผมก็ได้ผมซื้อต่อร้อยเก้าเก้าครับ
เริ่มครับเริ่มต่อยเชิงนะครับ
ครับมาห้ามวิ่ง
เป็นเป็นผู้ชมพอแล้วเป็นผู้ชมพอแล้ว
เออหลบไปซ้ายขวาเออเออหลบไปเออโดนหลบไม่ได้หลบซ้ายขวาเออ ฮุกขวาเออฮุกขวา เออมาดิแลกกันหลบไป
เอาเรื่องเว้ย
ผมเป็นมวยเหมือนกันนะครับแต่กากกว่าหน่อย
ดูเชิงกันอยู่
ยังไงยังไง
ปักจ้องตาครับผมไม่บวกครับผม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ที่อาบน้ำ
ปักปัก
อย่าเข้าไปครับอย่าเข้าไปครับ
มีคนกำลังจะตายคุณหมอมีคนกำลังจะตายมีคนกำลังจะตาย
เอ้ยคุณคุณไปคุยผมร้านกาแฟหน่อยได้ปะ
มีคนกำลังจะตายครับ มาเฟียพนมเปญกำลังจะตาย
เออคุณไปคุยที่ร้านกาแฟหน่อยครับ
มาเฟียพนมเปญกำลังจะตายครับคุณหมอชุบเลยครับ
ไอ้แก่นนท์เฮ้ยเอาดีๆนะรอบเนี้ยผมบอกเลยคุณจะติดตลกกับผมเหมือนเมื่อวานนะ
ตายหาใจผมไปซะ
เออคุณคุณคุณไปด่าคุณไปด่าใครว่าว่าว่าครับที่ในหมู่บ้านครับ คุณคุณต้องไปคุณต้องไปคุยกันที่ร้านร้านกาแฟแล้วครับ นั่งนั่งจิบกาแฟ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไอ้นี่เขาเลยวะ
เฮ้ยมีลม
เหลี่ยมฟัด
พนมเปญหนี หนีหนีนะครับ หนีหนีทำไมอ่ะ
อย่ายุ่งกับศพบอสผม
ไม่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 ครับไม่ยุ่งครับ
โอเคครับผมครับผม
ผมมีสัจจะ
ขอบคุณที่ยังเมตตาวัวเอ้ยไม่ใช่
เด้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 
บางยาบางยาเฮ้ย
ทุกคนเดี๋ยวใส่ธีมดำนะครับเดี๋ยวไปงานศพด้วย
โอเค
โอเค
แรงไป อ่าไม่แล้ว
ถ้าจะชนแก๊งก็บอกนะครับไปรอที่หน้าหมู่บ้าน X รอบนี้มีหัวหน้านะหวังว่าคุณจะมีปัญญาสู้ผม เจอกันที่หมู่บ้าน X ครับหมู่บ้านคุณเองอ่ะ
อ๋อจะนอนโรงพยาบาลแล้วครับง่วงโทษที
เจอกันครับ
โทษทีไม่มีค่าพอ
บอกว่ามาไง
ง่วงครับจะนอนแล้วครับโทษที
ครับก็มาดิก็มาดิกระจอกไอ้ขี้แพ้กระจอกกระจอกไอ้ขี้แพ้
ง่วงจังเลยอ่ะง่วงจังเลยอ่ะ
กระจอกขี้แพ้
โอ้ย เลือดร้อนนอนโรงพยาบาล
มึงฟังนะชักนมมึงก็แค่หมาขี้แพ้รุ่นน้องมึงด้วยเชื่อน้ำเงินน่ะ
มึงมันมีพวกอะห้าวมันมีพวกเราห้าวไอ้สัตว์มีมีพวกเราฝั่งนี้ มันมีพวกแล้วมันห้าวอะของมันขึ้นว่ะมันมีพวกแล้วของมันขึ้นมาทุกคนเอาไงดีวะพวกมาเยอะแล้วมันเลยโอ้ยเอาใหญ่เลยนะพวกเยอะเอาใหญ่นะไอ้สัตว์เดียว ดามีสิบ
อาวุธก่อนใช่ปะ
สวย
ใช่ใช่
เฮ้ย
ถ้าไม่ติดคือจบ
โต๊ะตึกตึกโต๊ะไงผ่านมาสอง
ถ้ากูถอดเสื้อกูจะตีติดถ้ากูถอดเสื้อมันก็จะตีติดมึงฟังคนดูมึงฟังสายวันดัวเอาเอาเว้นถอดเสื้อ
อย่าหยุดถ่ายไป
ถอดเสื้อดิถอดเสื้อสวย
ถ่ายด้วยเว้ย
ถอดเสื้อแล้วติดครับแน่นอนถอดเสื้อแล้วติดถอดเสื้อแล้วติดแน่นอน
มันจะหอมฉุย
เอาว่าลูกพี่
กูบอกแล้วกูบอกกูบอกแล้วว่าถ้ากูถอดเสื้อ
ดึงออกมาดิดึงออกมาดิ
ถ้ากูถอดเสื้อถ้ากูถอดเสื้อกูจะตีติดไอ้เวน ถ้ากูถอดเสื้อกูจะตีติดมึงฟังกูด้วย
กี่ชุดเฮียกี่ชุด
ต้องเนียนๆครับต้องถึง
มีได้เจิมหรือยังคะ
ยังครับรออยู่ครับเนี่ยกูรอเจิมอยู่ทุกคนมาเฟียไปไหนแล้วครับเนี่ย
มีอะไรกับบอสครับ
อยากคุยกับเขาเฉยๆคิดถึงนะ
คุณอาจจะไม่กล้าสบตาบอสผมก็ได้
ตำรวจไม่ก็เสลอมาแล้วตอนนี้ว่าไอ้เวอร์ตั้งนานไม่โผล่มาเนาะตั้งนานไม่ก็ไม่โผล่มาตั้งนานไม่โผล่มาจริงตำรวจเนี่ยทีเดียวโผล่มาจังเลย
ทำไมต่อ
กำลังรอเจิมอยู่ครับป้ายแดงเออมาเฟียครับยังไม่มีโอกาสเลย
เขาไปแล้ว
งั้นจัดลงน้องก่อนก็ได้ครับหลับตาแป๊บหนึ่งนะครับ บอกให้ตำรวจหลับตาด้วยกู
บอกใคร พี่ชาเขาบอกใครให้หลับตา ไม่ฮะกันยาไม่ง่วงฮะกินกาแฟมาหลายแก้วอยู่
กูยอมติดคุกกูยอมติดคุก
พี่ชาครับ
ครับ
คือผมว่าวันนี้พี่หล่อมากเลย
มาเฟียพนมเปญอยู่ไหนครับ
เอ้าคุณคุณมีอะไรกับบอสผมอีกอะ
อยากคุยเฉยครับคิดถึง
เขานั่งรถไปแล้วนะ
รู้สึกว่าบอสจะรวมมาเฟียมาเพื่อฆ่าคุณ
อ๋อเหรอครับกลัวจังเลย
ระวังตัวไว้ให้ดีๆนะครับแต่ว่าผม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 ไม่ยุ่งอยู่แล้วเพราะว่าเมียคุณเป็นไอดอลไง
อืมโอเคครับ
ผมตอนนี้คือผมชอบลูกสาวคุณมาก
คนไหนครับ
คนชื่อรอสครับไม่ใช่ชื่อคนชื่ออ่านามีนะเฮ้ยเฮ้ยคัตเตอร์คัตเตอร์ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
อะไรครับแค่ควงเล่นเฉยๆตกใจอะไร
ขอโทษครับพี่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 
ควงเล่นเฉยครับไม่ต้องตกใจนะครับ
สวยนะเนี่ย
มีมีดแล้วเหรอครับ
ควงเล่นเฉยๆครับไม่มีอะไรครับ
ครับสวยนะเนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่าสวยนะ
มีทองเปล่า
พี่ครับพี่หาโอ้โหคมคมกริบเลยอ่ะพี่
มันคลองน่ะ
ได้มาพี่
ใช่ครับ
โอ้คมกริบเลยอ่ะไม่มีสนุงสนิมเลยอ่ะ
ยังไม่ได้เจอเลยว่าจะเจอมาเฟียบอลเป็นคนแรกอะครับ
ให้ผมรอให้ไหมครับ
เฮ้ยจะดีเหรอ
คือรู้สึกว่าเขาไม่เห็นความสำคัญของผมเลยครับ
จริงเหรอ
ผมเสียใจครับ
นายนายจะแปลพักก็ได้นะ
ถ้าพี่เมตตาผมอ่ะพี่ให้ผมอยู่ด้วยได้ไหม
ได้เลยมึงก็มึงก็เป็นไส้ศึกไปก่อนแล้วกันนะมึงจะนั่งทำไมนี่ลุกขึ้นขึ้นมาเฮ้ย
กลับได้กลับมาเนี่ย
ผมไม่อยากเทียบเท่า
เจ้าทุนหัวเจ้าทุนหัว
ผมมีน้องใหม่คนนึงครับน้องผมก็ไม่ชอบบอสเหมือนกันครับ
ใครอะ
คนนี้ครับคนที่ใส่แมส คนที่ใส่แมสนะครับพี่ชักครับผมขอเบอร์พี่ชักหน่อยได้ไหม
ไม่ครับ
ธรรมดาแหละเนาะผมเป็นคนธรรมดาพี่ชักมันยังไงอะ
นายคนต้องสายตา
ไม่อะมึงเดี๋ยวมึงเป็นไส้ศึกไม่ไว้ใจมึงหรอก
นี่พี่ชักไม่ไว้ใจผมจริงเหรอพี่ชักเราอาจจะเป็นครอบครัวเดียวกันในเร็วๆนี้
มึงชอบคนไหนมึงชอบนะชอบลูกสาวคนไหนนะ
ชอบคนนี้ครับ เนี่ยครับอุ้ย
ไม่ไปบอกเขาเลยอะ
เจ้าคนนี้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 
ผมผมบอกเองผมบอกเองชอบคนนี้ครับเอ้ยชี้ผิดครับคนนี้ครับ อุ้ยพี่กูวงไปเองอะพี่ขอโทษครับ ไม่เอามันไปอย่างเดียวเลยอะ ทางนี้พี่มันหันไปทางนั้นอย่างเดียวเลยอะพี่
อันนี้เหรอตำรวจ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ตำรวจ
อย่านะอย่านะอย่านะ ด่าเฮ้ย ด่าเพลิฟ
ผมรักพี่ชักด้วยใจจริงนะครับถึงผมจะอยู่กับมาเฟียแต่ผมก็ รักพี่ชัก
ถึงผมจะดำใจผมน้ำเงิน
พี่ชักฟังผมนะมาเฟียผมชนะทุกแก๊งแต่ผมเลือกที่จะมาอยู่กับพี่ชัก
พี่โม
ชักก็คิดดูเฮ้ยใครพูดอะไรวะมึงจะปั่นเพื่อเฮ้ยงง what the fuck เฮ้ย เฮ้ยพี่ชักอ้าวโอเค
เจิมสวย กูเจอมีดแล้วเพื่อน
เฮ้ยสวยเฮ้ยไม่ได้มีดแล้วเหรอ
เออ
เอาเดี๋ยวพี่ชาย
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
ใจนะ
พอดีพี่เขาไม่ได้กินข้าวเลยใช่หรอ
ไม่มีอะไร
แล้วเรียกหมอดิ
มีคนเป็นลม
หมอไม่มีนะครับ
มีคนเป็นลม เจิม
หมอไม่มี
ไอ้ด้าโดนเจิม ด้าน้องเลิฟกูโดนเจิมว่ะทุกคน บอกแล้วให้กินข้าวครับน้องแพนด้าใช่ไหม หิวข้าวจะเป็นลมเลยอะ
ชีวิตชีวิตผมเจอแต่คนบัดซบแบบพี่เอ้าแล้วผมมาอยู่โรงพยาบาลได้ไงอะ งงไปหมดแล้ว
เจิมเจิมจวกแทงท้องก็ว่า